ตเองก็มีความสุขนะคะซึ่งอันนี้ก็พยายามทำกันอยู่ค่ะแล้วก็อีกหลายๆส่วนเลยหลายๆชุมชนควนอินนอโมหรือหลายๆชุมชนที่ร้องขอมานะคะอยากให้ไปช่วยดูเทศบาลเมืองพัทลุงค่ะร้องขอผ่านมาทางอาจารย์ต้อก็เราก็
ค่ะ ค่ะ
ช่วยกันนะคะไปดูให้ว่าบ่อขยะเขาเป็นยังไงคุณภาพน้ำที่ออกจากบ่อขยะดีไหมก็คืออันนี้ก็เป็นสิ่งที่พวกเราทำแล้วก็เอานิสิตเนี่ยไปเรียนรู้จริงในชุมชน
ค่ะ
แล้วอีกมุมหนึ่งเด็กๆบอกว่าได้ไปเที่ยวอาจารย์ขาวันนี้เราไปเที่ยวบ่อขยะกันค่ะมีความสุขดีโอเคสูดดมเข้าไปลูกมันเป็นอาชีพของเราจริงๆก็คือถ้ามีคนอิกนอขยะมีคนไม่สนใจ การจัดการจะเกิดขึ้นไม่ได้เพราะฉะนั้นก็พยายามบอกเด็กๆว่าเนี่ยเราอะเสียสละมากนะเราน่ารักที่สุดเราต้องมีคนอย่างเราเนี่ยแหละที่ไม่ชอบของเพราะว่า
ค่ะ
ชุมชนเขาก็รู้ว่า ต้องทำให้ ขยะหมดไปแต่วิธีการกำจัดของเขาคือเผาไหมมันก็หมดฝังดินไหมมันก็หมดแต่เราในฐานะนักวิชาการก็คือเราต้องบอกเขาว่าถ้าฝังดินมันเกิดอะไรขึ้น ขยะลงไปในดินปนเปื้อนลงไปสู่แหล่งน้ำลงไปหาปลาอาจารย์สุภดาเนาะทุกอย่างมันกินต่อกันเป็นทอดๆหรือแม้แต่เรื่องของการเผา
ค่ะ
แล้วขยะหายไปแต่มันทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์คาร์บอนไดออกไซด์โลกเราร้อนแล้วที่สำคัญมันมีสารที่เราเรียกว่าเป็น
ค่ะ
VOC Volatile Organic Compound เพราะเราไม่สามารถเผาที่อุณหภูมิสูงได้เพราะฉะนั้นมันเป็นสารก่อมะเร็งอย่างดีเลยเวลาที่เราเผาขยะ ซึ่งอันเนี้ยเราต้องบอกชุมชนเราต้องบอกลูกศิษย์เราเราต้องบอกเยาวชนให้เขาเข้าใจแล้วให้เขาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะก็อันนี้ก็อาจจะฝากอาจารย์แน่ไว้ตรงนี้ว่านะคะเที่ยวแล้วดูแลสิ่งแวดล้อมกันด้วยขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะต้องขอขอบพระคุณมากนะคะนี่คือตัวอย่างเล็กๆน้อยๆเนาะสำหรับสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพและก็สิ่งแวดล้อมนะคะจริงๆแล้วเนี่ยค่ะเรายังมีงานอีกหลายอย่างเนาะหลายๆหลายชิ้นงานจากงานวิจัยเองค่ะของอาจารย์หลายๆท่านผู้ที่จะมีความเชี่ยวชาญถ้าสมมติว่าน้องๆสนใจก็สามารถที่จะดูในเว็บไซต์ของพวกเราได้นะคะนอกเหนือจากนี้ค่ะยังเป็นการแสดงให้เห็นเลยว่านะคะเรื่องของสิ่งแวดล้อมอะค่ะมันไม่ใช่เป็นเรื่องของใครคนใดคนหนึ่งอะค่ะแต่มันเป็นเรื่องของพวกเราทุกๆคนนะคะการที่จะอนุรักษ์ทรัพยากรการที่จะทำให้ความหลากหลายทางชีวภาพยังคงเหลือให้ใช้ได้ในปัจจุบันและในอนาคตสำหรับลูกหลานของเราเนี่ยค่ะมันไม่ได้อยู่ที่ใครค่ะมันอยู่ที่พวกเราทุกๆคนสาขาวิทยาศาสตร์ชีวภาพและสิ่งแวดล้อมก็ขอฝากไว้เท่านี้ค่ะนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะเชิญค่ะ เชิญติ๊กได้เลยค่ะ
ครับ
ขอบคุณทางสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพและสิ่งแวดล้อมนะคะ ซึ่ง ทีมงานหลังกล้องนะคะ คอมเมนต์มานะคะว่าขายของเก่งมากนะคะ
ไม่ได้ขายนี่คือความจริงหมดเลยค่ะนี่จะขายมากกว่านี้อีก
ของดีมีให้โชว์หมดเลยค่ะน้องปิ๊กจริงๆมีอีกเยอะนะคะจะแน่ขอเราอีกสัก
เวลา
ขออีกครึ่งวันได้ไหมคะ
แสด งหลังจากนี้นะคะ หลังจากนี้ ทางคณบดีบอกเปิดทีวีไดเรกให้สำหรับช่องของวิทยาศาสตร์ชีวภาพและสิ่งแวดล้อมเลยนะคะ ไว้เพื่อขายโดยเฉพาะเลยนะคะ จริงๆแล้วกิจกรรมเยอะจริงๆนะคะและน่าสนใจด้วย
ค่ะ
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปลาก้างพระร่วงนะคะ
ใช
ซึ่งจริง่ๆทางอาจารย์สุปดาเองก็จะมีการจัดอบรมนะคะ ให้กับผู้ประกอบการด้วยนะคะ เพื่อเลี้ยงเป็นปลาสวยงามนะคะ แล้วก็ทาง สิ่งแวดล้อมนะคะ ก็มีหน่วยงานของภาครัฐของจังหวัดพัทลุงที่เคยทราบอยู่อย่างโรงเหล้าเสกักที่มีปัญหาเรื่องเสียงเรื่องอะไรก็คือเชิญทางเราไป เพื่อจะดูในเรื่องนี้ให้นะคะ จริงๆมีหัวข้อมากมายเลยค่ะ ก็เหมือนอย่าง
อันนี้แค่เสี้ยวหนึ่งเหมือนที่อาจารย์แอ้บอกนะครับถ้าอยากจะรู้หรือศึกษาเพิ่มเติมหรืออยากได้ความรู้ที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์จริงๆคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยทักษิณสาขา
วิทยาศาสตร์ชีวภาพและสิ่งแวดล้อมนะคะ เดี๋ยวจะมีช่องส่วนตัวแล้วด้วย
ใช่เขาจะมีที่ส่วนตัวแล้วนะครับ
ช่องส่วนตัว
รับรองว่าเดี๋ยวเราจะต้องจัดเพิ่มเติมแน่นอนเพราะตอนนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะมีข้อมูลอีกเยอะที่อยากจะ
ใช่ค่ะ แล้วแบบ
มาแนะนำนะครับ
มีคอมเมนต์มาเป็นแฟนคลับอยู่สำหรับสาขานี้เยอะแยะเลยนะคะ
ขอบคุณ
ก็สำหรับวันนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับในหัวข้อท่องโลกทิพย์ชีวิตติดธรรมชาติค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุภดาคีรีรัตนิคมค่ะ อาจารย์ดรสุนิสาคงประสิทธิ์ค่ะ อาจารย์ดรทิพย์ทิวาสัมพันธมิตรค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สำหรับกิจกรรมของงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติประจำปีพุทธศักราช 2564 ของคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยทักษิณนะคะ
ครับภายใต้หัวข้อที่มีชื่อว่าพัฒนาเยาวชนภูมิภาคให้ก้าวไกลด้วยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมครับ
ก็อยู่ในช่วงท้ายแล้วนะคะ เพราะว่าเราอยู่กันมา 2 วันเต็มแล้วนะคะ เมื่อวานนี้ 1 วัน แล้วก็วันนี้อีก 1 วันนะคะ ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทุกสาขาวิชาของคณะวิทยาศาสตร์ก็ได้รับกันไปเต็มๆนะคะสำหรับท่านผู้ชมนะคะ
ใช่แล้วครับเพื่อ ที่จะอย่างน้อยถึงตอนนี้อยู่ในสถานการณ์ที่เราเรียกว่าโควิดนะครับก็คือไปไหนไม่ได้ต้องเรียนออนไลน์
ใช่ค่ะ
ทุกคนจะต้องอยู่ที่บ้านนะครับแต่ก็ด้วยกิจกรรมที่จะต้องจัดอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
เราก็ต้องดำเนินการให้ได้ตามในรูปแบบออนไลน์ที่เราทำได้ครับ
ใช่ค่ะ ถึงแม้หลายๆท่านจะคอมเมนต์มาบอกว่าอยากจะมาที่มหาวิทยาลัยทักษิณนะคะ คือน้องๆ ถ้าเกิดว่าจัดกิจกรรมปกติเนี่ยน้องๆ ระดับประถมนะคะ จะมากันเยอะมากนะคะ ก็ 2-3 พันคนเลยทีเดียวนะคะ ในแต่ละปี ปีนี้เราห่างไกลกันนิดนึงนะคะ
ใช่แล้ว
แต่ว่าคิดว่าถ้าสถานการณ์ดีขึ้นเราก็จะมาจัดกันในพื้นที่เหมือนเดิมนะคะ
สุดท้ายนี้ก่อนที่เราจะปิดกิจกรรมถูกไหมครับพี่ปิ๊กอย่าลืมให้เขาลงทะเบียนเหมือนเดิมนะครับมีประเมิน
ค่ะลงทะเบียนกันเรียบร้อยแล้วดูกิจกรรมของคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยทักษิณในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติประจำปี 2564 เรียบร้อยแล้วนะคะ คอมเมนต์ติชมนะคะ แล้วก็ให้ข้อเสนอแนะในการจัดกิจกรรมของคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยทักษิณกลับมาด้วยนะคะ ซึ่งลงทะเบียนแล้วก็ตอบแบบประเมิน เกี่ยวกับงานแล้วนะคะ ก็จะได้รับเกียรติบัตรการเข้าร่วมงาน แล้วก็ของที่ระลึกจากคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยทักษิณค่ะ สำหรับในช่วง สุดท้ายของกิจกรรมนะคะ ก็ เชิญท่านคณบดีคณะวิทยาศาสตร์นะคะ แล้วก็ผู้บริหารนะคะ ของคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยทักษิณนะคะ ปิดกิจกรรมงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติประจำปีพุทธศักราช 2564 ค่ะเรียนเชิญค่ะ
รู้สึกจะไฮเทคมากเลยนะคะหน้าจอเชิญอาจารย์ค่ะ ค่ะในนามของคณะวิทยาศาสตร์นะคะ ทั้งผู้บริหารนะคะคณาจารย์แล้วก็เจ้าหน้าที่บุคลากรทุกคนนะคะก็ขอขอบคุณนะคะ นักเรียนผู้ปกครองนะคะผู้ที่สนใจรวมถึงนิสิตของเราด้วยนะคะได้ข่าวว่า FC นี่แบบนิสิตแต่ละสาขาเนี่ยลากแบบกันมานะคะเพื่อจะจิ้มจิ้มจิ้มยิ่งกว่าป๊อปแคทนะคะได้ข่าวมาอย่างนั้นนะคะก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ให้ความสนใจ กิจกรรมของชาติภูมิภาคนะคะของมหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตพัทลุงออนไลน์ 100% นะคะเพราะฉะนั้น วิธีต่างๆเนี่ยที่จะทำให้เกิดการออนไลน์ได้อย่างสมบูรณ์แบบเนี่ยนะคะก็ขนกันมาเต็มที่เลยนะคะอยากให้ทุกคนได้เห็นเบื้องหลังมากๆเลยนะคะก็คือ อย่างราบรื่นมากๆเลยนะคะตลอดระยะเวลา2วันนะคะคิดว่าปีหน้านะคะคงจะไม่ต้องจัดออนไลน์กันอีกแล้วนะคะถ้าสถานการณ์ดีขึ้นเพราะเราก็เบื่อกันแล้วเหมือนกันนะคะออนไลน์อยากจะให้นักเรียนอยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยเข้ามา สัมผัสด้วยตัวเองนะคะ อุปกรณ์อะไรต่างๆหรือว่าเครื่องไม้เครื่องมืออะไรต่างๆทางด้านวิทยาศาสตร์ก็คืออยากจะให้เข้ามาในมหาวิทยาลัยมากกว่านะคะ คือเหมือนกับสอนออนไลน์อะค่ะเราก็พูดอยู่หน้ากล้อง คนเดียวอะไรเงี้ยก็เบื่อกันแล้วเหมือนกันนะคะไม่ใช่แต่นิสิตอย่างเดียวที่เบื่อเรียนออนไลน์นะคะอาจารย์ ก็จริงๆก็มันก็ไม่สนุกเลยที่จะออนไลน์นะคะแต่ว่ามันก็จำเป็นนะคะก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะกิจกรรมทุกอย่างเสร็จสิ้นไปด้วยดีนะคะก็ขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งแล้วเจอกันปีหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ครับก็ในโอกาสนี้